มาต่อนะจ๊ะรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน3ตัวแรกจำง่ายๆนะคะตัวที่1กับตัวที่2ก็คล้ายๆสมบัติสลับที่นะ P หรือ Q สมมูลกับ Q หรือ P ตัวเชื่อมและค่ะ P และ Q ก็สมมูลกับ Q และ P แสดงว่าสมมูลกันนะคะสลับที่ได้เฉพาะหรือกับและเท่านั้น นะสลับที่ค่ะ P หรือ Q ก็สมมูลกับ Q หรือ P P และ Q สมมูลกับ Q และ P สลับที่ได้นะคะ ตัว P สมมูลกับนิเสธของนิเสธ P เหมือนกับนิเสธซ้อนนิเสธนะคะมันก็จะได้ P P สมมูลกับนิเสธของนิเสธ P ก้อนสุดท้ายอันนี้จำแม่นๆก้อนสุดท้ายใช้เยอะมากอันที่1อันที่2จำง่ายค่ะนิเสธของและกับนิเสธของหรือนะคะนิเสธของตัวเชื่อมและนะคะนิเสธของ P และ Q นักเรียนก็ลุยนิเสธเข้าไปก็จะกลายเป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q เห็นไหมลุยนิเสธเข้าไปเป็นนิเสธ P และเปลี่ยนเป็นหรือแล้วก็นิเสธ Q ตัวเชื่อมหรือก็เหมือนกันค่ะลุยนิเสธเข้าไปก็จะกลายเป็นนิเสธ P และ นิเสธ Q จำแม่นๆนะไม่ยากนะคะนิเสธของและกับหรือ ลุยนิเสธเข้าไปเป็นนิเสธ P จากและเป็นหรือจากหรือเป็นและโอเคตัวสุดท้ายค่ะ นิเสธของ P แล้ว Q นิเสธของ P และ Q สมมูลกับ P และนิเสธ Q จำดีๆนะคะนิเสธของ P และ Q สมมูลกับ P และนิเสธ Q โอเคครับเรียบร้อยจ้ารูปแบบของประพจน์ที่หนูควรจะจำให้ได้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวครูจะสรุปให้ดู นี่เลยลูก ตัวจิ๋วๆนี่แหละอันเล็กๆนี่แหละค่ะ จำให้ได้ให้หมด ท่องให้ได้ นะ P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q P และ Q สมมูลกับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P นิเสธ P แล้ว Q สมมูลกับ P และนิเสธ Q ต่อไปนิเสธของและ ลุยเข้าไปเปลี่ยนและเป็นหรือนิเสธหรือลุยเข้าไปเปลี่ยนจากหรือเป็นและสลับที่ P และ Q Q แล้ว P สลับที่ได้3ตัวนี้สำคัญจำให้ได้นะคะโดยเฉพาะก็ต่อเมื่อนะ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ P แล้ว Q และ Q แล้ว P อันนี้คล้ายๆสมบัติแจกแจงนะคะจริงๆแจกข้างหน้าข้างหลังก็ได้ตัว P ไว้ข้างหลังก็แจกเข้าไปได้เหมือนกันโอเคสมมุติว่าจำได้หมด เสกคาถาโอมเพียงทุกคนคงจำได้หมดรูปแบบของพจน์ที่สมมูลกันตรงนี้จำให้ได้ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูตัวอย่างกันครับเริ่มที่ตัวอย่างเลยข้อที่1นะคะ เริ่มเลย ไหนคำสั่งสั่งว่าอะไร จงตรวจสอบรูปแบบของประพจน์ ที่ ว่าสมมูลกันหรือไม่โดยใช้สั่งมาเลยนะลูกโดยใช้รูปแบบของประพจน์ที่ทราบแล้วว่าสมมูลกัน จริงๆถ้าหนูจำได้เนี่ยอันนี้มันสมมูลกันเนาะ เนี่ยอันนี้สมมูลละ แต่ว่าเขาให้เราพิสูจน์ แสดงก็คล้ายๆพิสูจน์นะคะแสดงให้เห็นว่ามันสมมูลกันจริงๆนะเริ่มจากตัวนี้ P แล้ว Q นะคะถ้าหนูจำได้ นะมันสมมูลกันแล้ว นะมันสมมูลกันแล้วแต่เราจะมาแสดง อ่ะก็เริ่ม ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มจาก ซ้ายไปขวานะคะ วิธีทำเราก็เริ่มจาก P แล้ว Q P แล้ว Q ก็จะสมมูลกับอะไรนะ สมมูลกับนิเศษ P หรือ Q อันนี้ต้องจำ ให้ได้นะเป็นรูปแบบของพจน์ที่หนูจะต้องจดจำให้ได้ P แล้ว Q สมมูลกับนิเศษ P หรือ Q โอเคครับเสร็จแล้วก็แอบดูโจทย์ด้วย โจทย์เขาสลับเห็นไหมเอา Q ไว้หน้า หนูก็เอา Q มาไว้ข้างหน้าเพราะว่าตัวเชื่อมหรือค่ะสลับที่ได้ ตัวเชื่อมหรือมันสลับที่ได้เนาะเราก็สลับที่ครับ เป็น Q หรือ นิเศษ P อันนี้นิเศษตัวหนอนนะคะเป็น Q หรือนิเศษ P สลับที่ สมบัติสลับที่ค่ะ จากนั้น
เอาอะไร
ย้อนกลับ
หิน
บรรทัดบนเป็นบรรทัดที่หนูจะต้องจำ
เอาอะไรมือเลอะแล้วมั้ง
ใช่ไหมบรรทัดบนเอาอะไรปิดดีวะ
มานี่เลย
บรรทัดบนเนี่ยเป็นบรรทัดที่หนูจะต้องจำนะหนูต้องจำนี้ให้ได้นะคะ
นี่เลย เดี๋ยวป้าเอากาวให้
หน้าหรือหลัง
ไปล้างมือก่อน
จำนี้หน้าหรือหลัง
เยอะให้เลย
ย้อนกลับไปเป็นนิเศษ
อยู่เฉย
ของตัวหน้าเพราะว่านิเศษของตัวนี้ก็คือ p ถูกไหม หน้าหรือหลังเป็นนิเศษตัวหน้าหรือถ้าแล้วตัวหลังจะมีหน้าตาเหมือนเดิม ตัวนี้นะคะย้อนกลับไป นิเศษหน้า หรือหลังถ้าย้อนกลับ จะเป็นตัวนี้ นิเศษซ้อนนิเศษได้ p ตัวเชื่อมถ้าแล้วตัวหลังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าครูเปลี่ยนตัวนี้นะ อันนี้ค่ะเปลี่ยนกลับไปเป็นถ้าแล้ว เปลี่ยนกลับไปเป็นถ้าแล้วมันก็จะเป็นนิเศษโทษสมมูลกับนิเศษตัวหน้า แล้ว ตัวหลังเหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ เหมือนโจทย์แหละจบแล้วค่ะ จบแล้ว เสร็จข้อนี้ค่ะเรียบร้อย ดูใหม่อีกรอบนะ ดูใหม่อีกรอบนะคะทีละบรรทัดโอเคค่ะ เราก็เริ่มต้นจากตัวนี้ ใช่ไหมคะเริ่มต้นจากนี้ P แล้ว Q เสร็จแล้วด้วยความรู้ความสามารถที่เราจดจำมาเรารู้ว่า P แล้ว Q มันสมมูลกับตัวนี้ มันสมมูลกับตัวนี้ นะคะ มันสมมูลกับตัวนี้นักเรียนเวลาใช้สมมูลนะคะ ซ้ายไปขวา เปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายได้เพราะฉะนั้นถ้าหนูเห็นนิเสธตัวหน้าหรือตัวหลังย้อนกลับไปจากนิเสธก็กลายเป็นไม่มีนิเสธ ตัวเชื่อมหรือเป็นตัวเชื่อมถ้าแล้วส่วนตัวหลังเหมือนเดิม นะ นิเสธหน้าหรือหลังย้อนกลับไปเป็นตัวหน้าไม่มีนิเสธ แล้วข้างหลังเหมือนเดิมโอเคนะใช้ซ้ายมาขวาได้ขวาไปซ้ายได้จากนั้นบรรทัดแรก เอามาจากหน่วยความจำที่หนูจำได้ หน่วยความจำที่หนูจำได้เสร็จแล้วแอบดูโจทย์ เนี่ยค่ะโจทย์เขาต้องการเอา Q ไว้หน้าเอา P ไว้หลังเพราะฉะนั้นสลับที่ตัวเชื่อมหรือสลับที่ได้เราก็สลับที่ซะ นะคะเป็น Q หรือนิเสธ P คราวนี้ย้อนสอนค่ะว้าไปนู่น ย้อนจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะคะนิเสธ P เป็น P เพราะฉะนั้น Q ก็จะต้องเป็นนิเสธ Q นะ Q เป็นนิเสธ Q นะคะแล้วตัวเชื่อมหรือเป็นตัวเชื่อมถ้าแล้ว Q เป็นนิเสธ Q ตัวเชื่อมหรือเป็นตัวเชื่อมถ้าแล้วข้างหลังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเหมือนโจทย์แล้วเนี่ยพิสูจน์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตัวอย่างแรก ผ่านไป นะคะต่อไปดูตัวอย่างที่2ค่ะตัวอย่างนี้ค่ะ หนังสือก็เหลือเกินมีแค่2ตัวอย่างค่ะ เสร็จแล้วก็โนกันเองนะคะไม่ได้ง่ายลูกการตรวจสอบสมมูลโดยใช้รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันอยู่แล้วเนี่ยไม่ง่ายเลย นะคะไม่ง่ายเลย อ่ะมาดูตัวอย่างที่2ค่ะ คล้ายตัวอย่างแรกเริ่มต้นด้วย P แล้ว Q เหมือนกันแต่มันเป็นตัวนี้ ไปท่าไหนแล้ววะอ่ะลองดูลูกไม่เป็นไร P แล้ว Q ค่ะ เบสิกส่วนใหญ่ P แล้ว Q มันจะสมมูลกับอะไรนะ P แล้ว Q สมมูลกับอะไรนะ สมมูลกับ อะไรนะสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q อ่ะเราลองดูแล้วกันว่ามันจะกลับไปเป็นตัวแรกได้ไหมเนี่ย มันจะไม่เหมือนอันนี้ไหมเนี่ย ง่ายนะคะ แล้วตัวนี้นะคะอันนี้อาจจะต้องทำ2บรรทัดนะคะคนละแบบ นะอันที่1อันนี้สมมูลกับนี่แต่ตัวนี้นะคะ นิเสธ ของนิเสธ Q และ P เนี่ย มันได้อะไร นิเสธของและจำได้ไหม เอานิเสธลุยเข้าไปค่ะนิเสธเจอนิเสธก็ได้ Q
อ๋อ น่าจะเป็นอันนึงรหัสอันนึง
และเป็นหรือ แล้วก็
ตอนนี้ที่
อะไรนะ นิเสธ P ค่ะ
มันสามารถ
จำได้ไหมลูก นะคะจำได้ไหมเอ่ย
คือ
นิเสธของหรือ นิเสธของหรือคือทำอะไรเนาะคือลุยเข้าไปค่ะ นิเสธของหรือลุยเอ้ยนิเสธของและนะคะลุยขอโทษที นิเสธของและลุยเข้าไปค่ะนิเสธซ้อนนิเสธได้ Q จากตัวเชื่อมและเป็นตัวเชื่อมหรือแล้วก็ P ก็จะกลายเป็นนิเสธ P นะคะ
เออแล้วก็บอกว่าไม่ได้พี่
ค่ะ จากนั้นนักเรียนดูตัวเชื่อมหรือเนี่ยค่ะ ตัวเชื่อมหรือเนี่ยมันสลับที่ได้ มันสลับที่ได้เพราะฉะนั้นครูสลับนะลูก ครูสลับไปเป็นนิเสธ P หรือ Q ค่ะแต่เรารู้ว่านิเสธ P หรือ Q มันคือ P แล้ว Q เพราะฉะนั้นสมมูล อันนี้เป็นความรู้
สอนเนี่ยมันอาจจะคือคุณดานก็แล้วกัน
เป็นความรู้นะคะอันนี้เป็นความรู้ แต่พอเราเป็นเริ่มจากความรู้เริ่มจากฝั่งนี้ไปแล้วจบค่ะไปต่อไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากฝั่งนี้แทน เริ่มจากฝั่งนี้แทนนะคะฝั่งนี้ ก็เอานิเสธใส่เข้าไปนิเสธซ้อนนิเสธก็ได้ Q ตัวเชื่อมและเป็นหรือแล้วก็นิเสธใส่เข้าไปเป็นนิเสธ P ตัวเชื่อมหรือสลับที่ได้นะคะเราก็สลับนิเสธ P มาไว้ข้างหน้าหรือ Q จากนั้นไอ้ตัวนี้ค่ะนิเสธ P หรือ Q ก็คือ P แล้ว Q นั่นเองแสดงว่าโจทย์ข้อนี้มันก็ทำไมกันลูกสมมูลกันโดยเราเริ่มจากฝั่งนี้ไปเป็นสมมูลฝั่งนู้นนะคะ อ้าวตัวอย่างสุดท้าย แอบดู ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ P แล้ว Q เนี่ยดูว่าสมมูลกับนิเสธ P และนิเสธ Q หรือเปล่า นะคะอันเนี้ยดูว่ามันสมมูลกันหรือเปล่าแต่ว่าข้อนี้นะคะเรารู้ว่า P แล้ว Q เนี่ยมันสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q เรารู้มันสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q แต่โจทย์เขาต้องการตัวเนี้ยซึ่งถ้าไม่แสดงวิธีทำเนี่ยตอบได้เลยว่าไม่สมมูลกันแน่นอน นะเพราะว่ามันสมมูลกับหรือเนาะไม่ใช่และนะคะแต่ว่าในเมื่อเขาให้แสดงวิธีทำเราใช้รูปแบบไม่ได้ต้องใช้ตารางค่ะเบสิกพื้นฐานเลยข้อนี้ นะคะเพราะฉะนั้นโจทย์บางข้อในการแสดงว่าสมมูลกันหรือไม่ บางข้อก็ไม่สามารถใช้รูปแบบในการแสดงที่ทำได้แต่ถ้าให้เราตอบได้เลยว่ามันไม่สมมูลกันเพราะเราจำได้ ตัวนี้ค่ะถึงจะสมมูลมันไม่สมมูลนะคะเพราะฉะนั้นลองทำค่ะตัวเชื่อมไม่มี2ประพจน์ย่อยก็แสดงว่าจะต้องมี4กรณีนะคะจริงจริง จริงเท็จ เท็จจริงแล้วก็เท็จเท็จ นะคะตัวเชื่อมถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวเป็นเท็จกรณีเดียวคือเหตุจริงผลเท็จที่เหลือทำไมลูกจริงทั้งหมดโอเคณเวลานี้ใครยังจำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้แล้วเนาะ ต่อไปนิเสธ P ค่ะก็ตรงข้ามกับ P ถ้า P จริงนิเสธก็เท็จ P จริงนิเสธก็เท็จ P เท็จนิเสธก็จริงนิเสธก็จริงเสร็จแล้วเอานิเสธเชื่อมกับ Q ค่ะนิเสธ P เชื่อมกับ Q ช่องนี้กับช่องนี้เชื่อมกัน นะที่ครูชี้นี้เนาะเชื่อมได้แล้วค่ะ เชื่อมได้แล้วเห็นเท็จปุ๊บก็และเป็นเท็จเลยนะคะอันนี้ก็เท็จไม่ต้องไปดูตัวอื่นค่ะเท็จแน่นะคะอันนี้จริงทั้งคู่เนาะจริงทั้งคู่ก็จริงค่ะ สุดท้ายค่ะจริงกับเท็จก็เป็นเท็จนักเรียนจะพบว่าช่องสีแดงนะช่องสีแดงนะคะ มีค่าความจริงไม่ตรงกันเลย นะบรรทัดแรกไม่ตรงก็จบแล้วค่ะแปลว่ามันไม่สมมูลกัน นะคะแปลว่ามันไม่สมมูลกันย้ำอีกทีนะลูกถ้าข้อนี้เป็นช้อยเขาถามว่าสมมูลกันไหมหนูก็ตอบได้ทันทีว่าไม่สมมูลกันเพราะว่าตัวที่สมมูลจะต้องเป็นหรือนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่แสดงที่ทำข้อนี้ทำได้อย่างเดียวคือสร้างตารางค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นการตรวจสอบสมมูลก็มีเท่านี้นะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องฝึกฝีมือในการทำแบบฝึกหัดเราเองใครสงสัยข้อไหนยังไงก็ส่งคำถามมาแล้วกันแล้วเดี๋ยวครูอาจจะอัดคลิปหรือไม่ก็ Facebook เอาไว้ให้นะคะว่าแต่ละข้อเฉลยว่ายังไงบ้างโอเคสวัสดีจ้า